เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พระราชทานพระดำรัสทรงห่วงใยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ระลอกใหม่ และเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2564 ความว่าสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันมีอุปสรรคต่างๆมาก ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะนำมาซึ่งความเข้มแข็ง ขออำนวยพรให้ชาวไทยทุกคนอุดมด้วยกำลังใจกำลังกายและกำลังสติปัญญาในการเรียนรู้และพัฒนาสร้างสรรค์ สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพและปลอดภัยจากโรคร้าย เพื่อนำพาประเทศไปสู่ความก้าวหน้าด้วยความสุขความพอเพียงและความสามัคคีตลอดปี 2564 นี้